สวัสดีครับตาแจ็คพาลุยครับ ส่วนใหญ่แล้ว ในคลิปก็จะพูดถึงสูตรเหยื่อแล้วก็ <laughs> ลุ้นความหมาน ผลลัพธ์ซะมากกว่าคลิปนี้ วิดีโอนี้สำหรับ มือใหม่ โดยเฉพาะครับทุกคนครับ อุปกรณ์ทั้งหมดทั้งมวลดังที่ขึ้นตัวหนังสือไว้ดังนี้ครับ วิธีการดักก็จะแบ่งออกเป็นสองวิธีหลักๆทำตามนี้ครับ หนึ่ง ดักแบบหน้าดินครับ วิธีการใส่เหยื่อก็จะใส่ด้านล่างมุ้งแบบนี้นะครับทุกคนครับอย่าไปใส่ <laughs> อย่าใส่ด้านบนนะครับเพราะว่าด้านบนแล้วปลาเข้าแทะด้านบนไม่หาทางเข้า <laughs> มุ้งครับทุกคนครับ ใส่ก้อนเหยื่อกับผ้าตะข่ายสักประมาณเท่า ไข่หนึ่งใบ <laughs> เราจะสังเกตว่าตรงด้านล่างตัวมุ้งจะเป็นทางออกครับเรา ใช้หนังยางรัดติดตรงนี้ได้เลยครับทุกคนครับ ค่อยๆดูแล้วก็ทำตามไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับเสร็จแล้วหน้าตาจะออกประมาณนี้และที่สำคัญการดักหน้าดินต้องมีสายกระได <laughs> สักยาวสัก สองถึงสาม เมตรครับตามระดับความลึกของน้ำครับทุกคนครับ อ่ะมาดูแบบที่สองครับแบบดักแบบทุ่นลอยเหมือนที่ตาแจ็คดักปลาซิวหางแดงนั่นแหละครับทุกคนครับ ใช้ขวดสองใบ ค่อยๆเหน็บนะครับเดี๋ยว ไอ้เจ้า ตัวลวดบานพับจะหักเอาเสีย แต่ส่วนใหญ่แล้วมุ้งไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องไอ้พวกนี้หักนะครับแต่ส่วนใหญ่จะเสียก็เพราะว่า เราสังเกตตุ้มบานพับจะเป็นพลาสติกครับส่วนมากจะตรงนี้จะกรอบแล้วก็แตกซะมากกว่าครับทุกคนครับ ใช้ขวดสักสองใบครับเพื่อน้ำหนัก balance ครับ ค่อยๆเหน็บค่อยๆแทะครับ ใส่ไปแล้วอย่าลืมปิดฝาขวดนะครับ <laughs> น้ำเข้าก็เหมือนไม่ใส่นะครับ ขวดจะเป็นแบนก็ไม่เป็นไรครับขอให้ปิดฝาขวดให้แน่นให้ข้างในขวดมันเป็นสูญญากาศครับเดี๋ยวพามุ้งลอยเองครับ นี่ครับสังเกตดูด้านล่างจะเป็นทางออกแบบนี้อย่าลืมรัดปิดทางออกครับเดี๋ยวเข้าแล้วก็ <laughs> งานงอกเลยครับ เอาแบบนี้แล้วก็วิธีการใส่เหยื่อมาดูนะครับ การใส่เหยื่อจะแตกต่างกันกับการดักหน้าดินครับทุกคนครับ ที่การใส่เหยื่อก็ เหมือนเดิมนะครับผ้าตะข่าย รัดหนังยางแล้วก็ รัดติดกับคานบานพับได้เลยครับด้านบนตัวมุ้งครับ จริงๆแล้วตาแจ็คเคยทำคลิปแบบนี้การ set up แบบนี้ไว้ สองสาม คลิปอยู่นะครับทุกคนครับแต่คิดว่าเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นใครที่เห็นคลิปนี้ <laughs> จะต้อง ไม่ได้มีคอมเมนต์สงสัยว่าต้อง ทำยังไง ก้อนเหยื่อใช้ผ้าตะข่ายห่อใช่ไหมอีก <laughs> เพราะว่าบางที ตาแจ็คก็ มันออกหมายแต่ละครั้งมันไม่มีสคริปต์ครับทุกคนครับคือก็คือพูดภาษาบ้านๆก็ด้นสดกันไปเลยครับ นี่คืออีกอย่าง หลายคนสงสัยมามากแล้วก็ถามกันมาเยอะว่าตาแจ็คใส่ฟางข้าวทำไม จริงๆแล้วก็พูดไปทุกคลิปอยู่เหมือนกันแหละครับใส่ฟางข้าวก็เพื่อลดกลิ่นอับหรือกลิ่นเหม็นของเหยื่อครับเพื่อชะลอการเน่าครับ มาดูวิธีการใส่เหยื่อครับ ก็เป็นผ้าตะข่ายแบบนี้ครับ เหมือนเดิมใช้เหยื่อสักประมาณหนึ่งกำมือหรือเท่าลูกไข่ครับ ประมาณนี้ครับ จริงๆแล้วฟางข้าวช่วยลดอุณหภูมิปรับระดับอุณหภูมิของน้ำ ได้อยู่นิดหน่อยครับ <laughs> โอ้ยประโยชน์มันเยอะครับ อย่าถามผมเลยว่าใช้ไปทำไม <laughs> เราต้องเข้าไปดูประโยชน์ จริงๆจากฟางข้าวจริงๆครับแล้วเราจะรู้ว่า เหตุผลที่จะจะใช้ทำไมครับนี่ครับรัดติดกับคานบานพับมุ้งได้เลยอย่างนี้ครับ เอาค่อยๆดูค่อยๆ ทำไปครับทุกคนครับ เนี่ยหน้าตาจะประมาณนี้โอ้สุดท้ายก็ สักนิดหน่อยครับ มันก็มีเหตุผลจำเพาะของมันอยู่ครับว่าทำไมตาแจ็คต้องทำแบบนี้ครับไอ้เหยื่ออ่อยพวกนี้พอลงน้ำแล้วมันจะกระจายกลิ่นก่อนเลยครับ เพราะว่าไอ้ที่ก้อนเหยื่อหลักเนี่ยมันจะถูกรัดด้วยผ้าตะข่ายก็จะใช้เวลาสักพักหนึ่งครับ ว่าจะล่อนออกมาครับ วิธีดักก็ โอ้แต่แจ็คชอบดักแต่ริมตลิ่งครับไม่ว่าจะเป็นดักกุ้งฝอยดักอะไรแต่ดักปลาบูเนี่ยปลาใหญ่เนี่ยดักลึกๆหน่อยดีครับ วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนครับแต่จะเข้าหมายอู้ดักปลาซิวก็ไม่ค่อยหมานดักกุ้งก็ไม่ค่อยหมานครับ หมายเนี้ย สี่ทุ่มน้ำยังอุ่นๆอยู่เลยครับ เนี่ยครับวิธีการดัก ถ้าวันไหนแดดจะจัดก็จะหาที่ร่มๆหน่อยครับริมตลิ่งเหมือนเดิมครับทุกคนครับ เอาค่อยๆทำไปครับ ใครลองทำแบบตาแจ็คแล้ว <laughs> คอมเมนต์ความหมานมาบอกหน่อยนะครับ เอาสรุปครับวิธีการดักก็จะมีอยู่สองแบบ หลักๆคือแบบหน้าดินแล้วก็แบบทุ่นลอยแบบนี้ครับ ส่วนอุปกรณ์หลักๆก็จะเป็นหนึ่งตัวมุ้งสอง ผ้าสำหรับห่อก้อนเหยื่อสามหนังยางครับสี่ขวดน้ำครับ แล้วก็ห้าสายกระไดครับ นี่ครับ ดักปลาซิวไม่จำเป็นต้องดักนานนะครับสักชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงได้ครับเอาขอให้ทุกท่านมันๆขอบคุณทุก subscribers ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการรับชมครับสวัสดีครับ